สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ คลิปนี้พบกับซูซี่สุปราณีนะคะ วันนี้ซูซี่จะมาไขข้อข้องใจนะคะ ที่หลาย ๆ ท่าน วันนี้ถามมาว่าจะดูแลผิวกายให้สะอาด แล้วก็ขจัดในเรื่องของกลิ่นไม่พึงประสงค์ที่เกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ วันนี้ซูซี่จะมาแนะนำเทคนิคแบบง่าย ๆ ค่ะ เพราะในแต่ละวันนะคะที่เราจะต้องเจอไม่ว่าจะเป็นฝุ่นควันมลพิษ เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ฝนนะคะ ผิวกายเราอะเต็มไปด้วยคราบเหงื่อไคลและโดยเฉพาะกลิ่นไม่พึงประสงค์ที่เกิดขึ้นค่ะ โดยเฉพาะจุดอับนะคะที่เกิดขึ้นตามร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ใต้วงแขน หรือตามผิวกายล่องอกล่องหลังนะคะ แม้กระทั่งเท้าของเราก็ยังมีกลิ่นอับด้วยค่ะ วันนี้นะคะซูซี่จะมาแนะนำเทคนิคการดูแลแบบง่ายๆ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันค่ะ ค่ะแล้วก็ในวันนี้นะคะท่านผู้ชมจะต้องดีใจมากๆนะคะ เพราะว่าซูซี่มีตัวช่วยที่ดีมาช่วยค่ะ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดจาก อาวียองซ์ นะคะซูซี่ขอแนะนำนะคะ อาวียองซ์ กลูตาเลมอนนะคะเป็นมาส์กดีท็อกผิว ขจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะ วันนี้นะคะซูซี่นะคะจะโชว์ประสิทธิภาพในการขจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวค่ะ รอชมกันนะคะ โดยซูซี่นะคะจะใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะ เป็นตัวแทนนะคะของคราบความมันแล้วก็เหงื่อไคลพร้อมกับกลิ่นไม่พึงประสงค์ที่เกิดขึ้นตามร่างกายตามผิวในส่วนต่างๆค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาท้าพิสูจน์กันนะคะซูซี่จะใช้น้ำมันมะพร้าวค่ะ ปริมาณสักเหรียญ5 บาทค่ะนะคะ เดี๋ยวซูซี่จะนวดวนนะคะ บนผิวค่ะ ท่านผู้ชมสังเกตดูนะคะ จะเห็นว่ามีคราบความมันค่ะที่เกิดขึ้นบนผิว แล้วก็มีกลิ่นนะคะของน้ำมันมะพร้าวด้วย นั่นก็คือเป็นกลิ่นไม่พึงประสงค์ที่เกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาท้าพิสูจน์กันนะคะว่าผลิตภัณฑ์ อาวียองซ์ กลูตาเลมอนของเราจะสามารถขจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ออกได้หรือไม่ค่ะ รอชมกันนะคะ ค่ะแล้วก็มาถึงช่วงที่เราจะพิสูจน์กันแล้วนะคะว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ อาวียองซ์ กลูตาเลมอนนะคะจะสามารถขจัดกลิ่นได้หรือไม่ค่ะซูซี่จะใช้นะคะผลิตภัณฑ์นะคะ บีบออกมาค่ะ ในปริมาณที่เท่ากันนะคะ นะคะ สังเกตดูนะคะเป็นเนื้อมาร์กสีขาวนะคะแล้วก็จะมีเม็ด bead นะคะเป็น bead charcoal นะคะวิธีการใช้ค่ะซูซี่จะทาตัวมาร์กเนี้ยนะคะแล้วก็นวดวนให้ทั่วผิวค่ะสังเกตดูนะคะการที่เรานวดวนแบบนี้ค่ะจากเนื้อโคลนที่เป็นสีขาวนะคะซูซี่จะนวดวนจนกระทั่งเม็ด bead charcoal เนี่ยแตกตัว แล้วก็สังเกตดูนะคะว่าเนื้อโคลนนะคะเปลี่ยนเป็นสีเทานะคะก็ถือว่าเสร็จสิ้นลงนะคะ เดี๋ยวเราจะนวดวนกันก่อนนะคะให้ทั่วเลยค่ะ นะคะ สังเกตดูนะคะว่าเม็ดบีดเริ่มแตกตัวแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เนื้อมาร์กนี่ละเอียดมากๆเลยนะคะ นะคะ ท่านผู้ชมเห็นไหมคะ ลองชมกันใกล้ๆนะคะ ตอนนี้นะคะ เราจะทิ้งไว้นะคะ แบบนี้ค่ะ รอให้มาร์กแห้งนะคะ ประมาณแค่1 นาทีเท่านั้นเองค่ะ โอเคค่ะ ครบ 1 นาทีแล้วนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเราก็ล้างออกด้วยน้ำได้เลย แล้วเราจะมาพิสูจน์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าขจัดกลิ่นได้หรือไม่นะคะ ค่ะ แล้วก็ซูซี่ได้ล้างมือที่มาร์กด้วย อาวียองซ์ กลูตาเลมอนออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ผิวนะคะ ดูสะอาด ดูสดใสมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เรามาพิสูจน์กลิ่นกันเลยนะคะ ว้าวนะคะ นอกจากจะสะอาดนะคะ รู้สึกว่ากลิ่นไม่พึงประสงค์กลิ่นของน้ำมันมะพร้าวนะคะ อันนี้คือหายหมดเลย ไม่ตกค้างบนผิวเลยค่ะ สุดยอดมากๆเลยค่ะ ค่ะ ซูซี่ต้องขอแนะนำเลยนะคะ สำหรับหลายๆท่านที่มีความกังวลใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคราบความมัน เหงื่อไคลนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของกลิ่นไม่พึงประสงค์ที่เกิดขึ้นตามส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ ทั้งผิวหน้า ผิวกายนะคะ หรือแม้กระทั่งกลิ่นบริเวณจุดอับชื้นนะคะ เช่นใต้วงแขน แม้กระทั่งนะคะ กลิ่นเท้าของเราค่ะ วันนี้นะคะ เพียงแค่คุณใช้ อาวียองซ์ กลูตาเลมอนค่ะ เพียงแค่ 1 ครั้งเท่านั้นนะคะ เพียงแค่ 1 ครั้งเท่านั้นค่ะ ปัญหาเหล่านี้ก็จะหมดไปนะคะ สามารถคืนความมั่นใจให้กลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ ซูซี่แนะนำเลยนะคะ อาวียองซ์ กลูตาเลมอน มาส์กโคลนขาวมะนาวกลูตา ดีท็อกผิว นุ่มสะอาดแห้งไว ขาวใสใน 1 นาทีค่ะ